เนี่ยในบทของคำว่าพุทธคุณเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ไกลจากกิเลส และจะมีคำว่าต่อได้พร้อมด้วยวาสนา ซึ่งบรรดาสาวกทั้งหลายหรือพระปัจเจกทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถละวาสนาได้ มันเป็นปัญหาที่คุยกันแต่แรกๆกันแล้วว่า พวกเราเนี่ยเรามักจะน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราเป็นคนไม่มีวาสนา <laughs> ใช่ไหม เกิดมาเนี่ยเราน้อยเนื้อต่ำใจมากเราเป็นคนมีวาสนาไม่ดี เกิดมาก็ขี้เหร่เงี้ย เกิดมาก็จนอย่างเงี้ยนะเกิดมาก็ ไม่รวยอย่างเงี้ยนะ เกิดมาก็สติปัญญาไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เถอะ เราก็นึกว่าหรือเกิดมาเราตกอับ ตกต่ำกว่าคนอื่นเขา เราเป็นคนไม่มีวาสนาเท่ากับคนอื่น การคิดในลักษณะนี้แปลว่าไม่เข้าใจคำว่าวาสนา งั้นวาสนามันกลับกลายเป็นว่าเป็นความเคยชินที่เกิดด้วยอานุภาพของกิเลส ฉะนั้นต้องละ แต่คนที่จะละวาสนาเหล่านี้ได้อย่างหมดจดและเด็ดขาดจริงๆคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นคำว่าอรหੰ ที่แปลผู้ไกลจากกิเลสเนี่ย พระพุทธเจ้านั้นชื่อว่าเป็นผู้ไกลจากกิเลสทั้งหลายเพราะพระองค์ทรงละกิเลสได้โดยประการและทั้งปวงโดยแท้เพราะพระองค์ทรงทำลายได้ด้วยกำลังของอริยมรรค โสดาปริมรรคก็ทำลายกิเลสใช่ไหมสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสะ สกทาคามิมรรคก็ทำราคะโทสะโมหะเบาบาง อนาคามิมรรคก็ทำลายปฏิฆะและกามราคะ ส่วนอรหัตตมรรคก็ทำลายกิเลสที่เหลือทั้งหมด ไม่ใช่แค่นั้น อรหัตตมรรคเนี่ยที่เกิดขึ้นในขันธสันดานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนอกจากจะทำลายราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาหิริกะโนตปะอุทธัจจะให้หมดสิ้นแล้วยังทำลายตัว วาสนา กิเลสพ้องทั้งวาสนาให้หมดสิ้นจากขันธสันดานด้วย งั้นพระอรหันต์เหล่าอื่นก็สามารถละกิเลสได้เช่นเดียวกันแต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ละกิเลสทั้งหลายพร้อมทั้งวาสนา ซึ่งแตกต่างจากพระอรหันต์เหล่าอื่น ถึงแม้ว่าท่านจะละกิเลสได้แล้วแต่ไม่สามารถจะละวาสนาได้ เหมือนอย่างท่านพระปิรินทวัชชะใช่ไหมล่ะ พระปิรินทวัชชะเนี่ย เป็นพระอรหันต์จริงแต่ยังพูดหยาบ พระสารีบุตรเป็นพระอรหันต์จริงแต่ยังมีความเคยชินที่เคยเกิดเป็นลิงมาเงี้ยก็กระโดดข้ามท้องร่องเนี่ย ถ้าอย่างพวกเดนเนี่ยสมมติไปบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์คิดว่า วาสนาจะติดเนื้อติดตัวเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหใช่ไหม ลงลังไปหมดเลยแต่เนี้ยลกลงลังหมดเลย ใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย การที่จะสามารถเอาความ เคยชินทั้งหลายที่ไม่ดีทั้งหลายออกได้เนี่ยด้วยกำลังของ สัมมาสัมพุทธะ เป็นพระอรหันต์ระดับพระพุทธเจ้า แม้พระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าสามารถละวาสนาได้หรือไม่ได้ ทั้งๆที่ตรัสรู้ได้โดยตนเอง ได้ไหม ไม่ได้บารมีไม่พอ สองอสงไขยไม่พอจะสามารถถอด ความเคยชินทั้งหลายเป็นต้นได้ อย่างที่บอกว่าพระเจ้าแม้ประทับนั่ง เนี่ยพระองค์นั่งนิ่งๆได้ตลอด เวลาจะมีเหตุใดๆเกิดขึ้นจึงจะกระพริบพระเนตรเนี่ยนะ หรือถึงจะแย้มพระโอษฐ์เนี่ย ถึงจะมีการกระดิกนิ้วพระหัตถ์เนี่ย หรือยกเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วเป็นอย่างพวกเราเนี่ยยุกยิกยุกยิกไปทั่วเนี่ยไม่มีเลยอาการแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโอ้โห สภาพที่คุมตัวเองไม่อยู่ สติสัมปชัญญะไม่รอบคอบ จากนั้นพระเจ้าเนี่ย เมื่อกี้เลยในคาถาที่ท่านประพันธ์ไว้บอกว่าโสตโตอรกานามา ยาสาเยนาสมังคิตา อาสมังคีจะโทเสหินาโทเตนาระหังมโตบอกว่า พระผู้มีพระภาคผู้เป็นนาถะพระองค์ใด เป็นแบบเป็นที่พึ่งพระองค์ใด ไม่ทรงมีความพร้อมเพรียงด้วยกิเลส ใด ก็คือราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาหิริกะอนุตตะอุทธัจจะเนี่ย และไม่ทรงมีความพร้อมเพรียงด้วยโทษทั้งหลาย แปลว่าอะไรรู้ไหมว่าละกิเลสได้ด้วย และกลิ่นไอของกิเลส กลิ่นไอของกิเลสที่ติดค้างอยู่เป็นความเคยชินก็ถอดรหัสเหล่านั้นได้หมดเนี่ยพระพุทธเจ้ามีความสมบูรณ์ตรงนี้ อย่างพวกเราเนี่ยสมมติถ้าละกิเลสได้ก็ตัวกิเลสหลุดจริงแต่ความเคยชิน ที่เคยเดินเร็วๆบ้าง หรือเคยอุทานบ้าง อย่างคนทั่วๆไปเจอหน้ากัน อย่างพระปิรินทวัจฉะเนี่ย ไอ้เจ้าคนถอย เวลาจะพูดแต่ละคำก็ไอ้ขออภัยไอ้ถอยไปไหนมาเนี่ยพูดพวกนี้ จ้องคำว่าไอ้ถอยไอ้ถอยขึ้นมาก่อน จนโยมโกรธเลยอ่ะ เหตุผลที่ท่านพูดหยาบแบบนี้เพราะเคยเกิดเป็นอยู่ในตระกูลพราหมณ์มาตั้ง500ชาติติดต่อกัน อย่างเงี้ยนะก็เกิดเป็นตระกูลที่สูง แล้วก็มักจะดูหมิ่นคนอื่นด้วยอำนาจของทิฏฐิละมานะ ฉะนั้นเวลาพูดกับคนอื่นก็จะมีคำว่าบางคนอาจคำว่าหาใช่ไหมพูดไอ้หาเข้าไปเนี่ยจะมีคำนี้ออกก่อน บางคนหนักกว่าหาอีกหนักกว่านั้น หนักเลยพูดบางทีก็มีคำอุทานว่าฉิบหายเข้าไปนะเนี่ยคำแบบเนี้ย เราจะเห็นเยอะแยะหมดเลยคนบางคนเนี่ยนี่แปลว่าอะไร กิเลส ผลักออกมาคำพูด งามว่ากูกูมึงมึงเนี่ยกลายเป็นความเคยชินเลยหนักเข้าหนักเข้าพูดด้วยกุศลก็ออกมาทีนี้ จากกุศลและจิตนี่แหละก็ยังพูดหยาบออกมาอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นปฏิกิริยาโทษของกิเลสเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับขันธสันดานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ายังจึงมีความงดงามมากอุตตรมานพเนี่ยตามดูพระพุทธเจ้า7 เดือนนะ อยากจะดูพระเจ้าเผลออะไรบ้างไหมหลุดบ้างไหม ตามมองตามดูทุกๆอิริยาบถคอยจ้องดูหมด ว่าคอยจะเผลอจะหลุดไหมอย่างพวกสมมติเราจะแอบดูเณรเนี่ย หลุดไหมอ่ะ ไม่ต้องแอบเลยดูเดี๋ยวหลุดเลยใช่ไหมเอาเณรน้ำมนต์ เณรน้ำมนต์เนี่ยรู้สึกว่าดูเหมือนเคร่งครัดกว่าเพื่อน ว่างั้นแต่สวดมนต์ดีเสียงเพราะเสียงดังทั่ววัดเลยเนี่ย ว่างั้นแต่ มีหลุดไหม
เคยครับเคย
โอ้ไม่ใช่เคยแล้วหลุดบ่อยด้วยอย่างนี้นะเพราะ มีพระรูปหนึ่ง คือท่านจะเดินเรียบร้อยมาก แล้วก็ ไปเดินบิณฑบาตแต่ สวนกับสมัยก่อนเมื่อประมาณปี 2524 25 ก็เดินสวนกันบิณฑบาต แล้วพระที่สำนักเนี่ยเรียบร้อยมาก คือจนขึ้นชื่อลือชาว่าสำรวมอินทรีย์มาก เอามาเดินผ่านทุกครั้งทุกครั้ง แล้วก็ มีโยมผู้หญิงเป็นนักบวชด้วย ก็เดินผ่านออกมาก็เดินผ่านเดินผ่านกันทุกวันทุกวันทุกวันมาก็ถามพระ บอกว่าเชื่อไหมว่าเขาจะมีสติสัมปชัญญะโดยไม่หลุด ดูไม่เคยเห็นหลุดเลย ก็เลยบอกอยากจะเห็นเขาหลุดไหม บอกอยากเห็น เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู พอเดินเดินไปเนี่ยก็คือทัก ใช้ภาษาทัก เรียบร้อยเลยแต่เนี้ย หลุดไม่หลุดเปล่ามีอาการโกรธออกมาด้วย แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือว่า นั่งรถเมล์ พอนั่งรถเมล์เนี่ยท่านเผลอ ตอนรถจอดปุ๊บเผลอกระโดดลงเลย แล้วสักพักหนึ่งท่านตั้งสติได้ก็สำรวมลงต่อเนี่ยอย่างเงี้ยอาการแบบเนี้ยมันเผลออย่างพวกเราเนี่ยโหหลุดเยอะเลยใช่ไหม อาการแบบนี้ก็เรียกว่าโทษทั้งหลายที่เกิดจาก กลิ่นไอของกิเลสเนี่ยแม้กิเลสหมดแต่ความเคยชินเหล่านี้มันติดเนื้อติดตัวมาอยู่ อาการลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่า พระผู้มีพระภาคที่เป็นนาถาพระองค์ใดชื่อว่าทรงห่างไกลจากกิเลสและโทษเหล่านั้น ด้วยเหตุนั้นพระพุทธเจ้า ผู้เป็นนาถาเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกจึงได้นามว่าอรหัง นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ฉะนั้น เวลาเราท่านทั้งหลาย สาธยายว่าอิติปิโสภควาอรหังเนี่ย พระพุทธเจ้าไกลจากราคะ ไกลจากโทสะไกลจากโมหะ ไกลจากมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาหิริกะโนตปะอุทธัจจะ และไกลจากโทษทั้งหลาย ไกลจากโทษทั้งหลาย แม้กิเลสหลุดแล้วแต่ได้โทษทั้งหลายที่เกิดจากกายกรรมวจีกรรมหรือพฤติกรรมทั้งหลายที่ออกมาด้วยความเคยชินนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงละได้หมดแล้ว ฉะนั้นกายกรรมของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย มีพยานนำหน้าเสมอมีสติสัมปชัญญะกำกับ วจีกรรมก็มีสติสัมปชัญญะกำกับ มโนกรรมกระบวนความคิดก็มีสติสัมปชัญญะกำกับ แล้วเวลาพระองค์จะส่งญาณไปในอดีตก็ส่งไปได้โดยไม่มีที่ขัดข้อง จะส่งญาณไปในอนาคตก็ไม่มีอะไรขัดข้องแม้ญาณนะหรือญาณปัญญาที่เป็นไปในปัจจุบันนี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ พระเจ้าเนี่ยฉันทะก็ไม่เสื่อม ฉันทะก็ไม่เสื่อมนะ อย่างพวกเราเนี่ยความปรารถนาในการที่จะทำสิ่งที่ดี บางวันหมดไหม ฉันทะหมดไม่มีฉันทะจะทำความดีหลุดอีก วิริยะเราเสื่อมบ่อยไหมของเรา ความเพียรความกล้ากล้าความอาถรรพ์เราเสื่อมไหม เสื่อมใช่ไหมพอเหนื่อยนิดๆหน่อยๆขึ้นมาท้อไหม พระพุทธเจ้าไม่มี สมาธิเราเสื่อมไหม ไม่เหลือนั่งอยู่เดี๋ยวก็หลับ นั่งอยู่เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านกินอย่างนี้เขาเรียกอะไรสมาธิเสื่อม สมาธิเสื่อม ปัญญาเสื่อมไหม เสื่อม ปัญญาก็เสื่อม บางที เป็นคนดีแล้วในวันนี้ขณะเนี้ยโอ้โหเนี่ยเป็นคนดีอยู่แล้วนะเข้านะเข้าความดีดีแตกอีก หายอีก เสื่อมโอ้ใช่ไหมล่ะพระพุทธเจ้าไม่เสื่อม พระพุทธเจ้ามีการ หัวเราะแบบหลุดออกมามีไหม ไม่มีเลย หรือสายสายตาล็อกแรกล็อกแรกไปทั่วมีไหม พระเจ้าไม่มีแบบนี้ หรือมานั่งหงิกงองอทำทีทำท่าจะทนไม่ไหวไงไม่มีพระเจ้าไม่มีแบบนี้ ฉะนั้นพูดหลุดเลยพูดสวนเสเฮฮาเลยเนี่ย พระเจ้าไม่มี พอไปมาเผลอ พระเจ้ามีไหมเผลอ หลุดเผลอไม่มีพวกเรามีไหม เผลอ เลย และพูดไม่ควรในเวลาที่ไม่ควรพูดพูดในเรื่องที่ไม่ควรพูดแล้วพูดแบบหลุดเนี่ยมีไหม เนี่ยลักษณะเนี้ยพวกเรามีหมดเลยนะเนี่ย นั้นพระเจ้าไม่มีเผลอสติก็ไม่มีหรือพูดหลุดงี้ก็ไม่มี หรือว่า นั่งอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ เนี่ยพวกเราเนี่ยโหอยู่มือก็เดไปนู้นไปนี่ตลอด พระเจ้าจะไม่มีลักษณะอาการแบบนี้ ฉันทะก็ไม่เสื่อม วิริยะก็ไม่เสื่อมสมาธิก็ไม่เสื่อมปัญญาก็ไม่เสื่อม แล้วก็ เอาหุนหันพลันแล่น อยู่ๆก็ฟุบไปเลย <laughs> หุนหันพลันแล่น พระเจ้าไม่มีแบบนี้อย่างพวกเราเนี่ยโอ้โหอาการหุนหันพลันแล่น ว่าไงมะพร้าว เป็นไร อาการแบบนี้อะไรเสื่อม อะไรเสื่อม สมาธิเสื่อมไหม สติเสื่อมไหมเสื่อม เนี่ยอาการมันทนไม่ได้ไงทนไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อระลึกอย่างนี้แล้วเนี่ย ในพุทธคุณ พระผู้มีพระภาค ไม่ทรงมีการเล่น นัตถิทวาไม่เล่น นัตถิวราก็คือไม่ทรงมีการหุนหันพลันแล่นไม่มี เล่นเพลินๆก็ไม่มี พระเจ้าไม่ทรงมีสิ่งที่พุทธญาณกระทบถูกต้องไม่ได้ก็หมายความว่า เวลา ไม่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายหรือว่าเช่นกระแสชีวิตของเราเนี่ย ไม่มีเลยนะพยานของพระเจ้าจะไม่เข้าไปกระทบหรือเข้าไปรับรู้ พยานของพระเจ้านั้นสามารถเข้าไปรอบรู้ทั้งหมด และพระเจ้าไม่มีการกระทำอะไรแบบรีบด่วน แล้วก็หลงลืมไม่มี อย่างพวกเราเนี่ย มีไหม เวลาจะไปอะไรปุ๊บเผลอเลยวิ่งพรวดไปเลยเนี่ย ใช่ไหมล่ะอาการแบบนี้ไม่มีในพระพุทธเจ้า แล้วก็ พระเจ้าไม่มีการกระทำที่รีบด่วนพระเจ้าไม่มีการดำริที่ไร้ประโยชน์ พระเจ้าไม่มีการวางเฉย เฉยเมยเนี่ยไม่มี อย่างพวกเราเวลานั่งนิ่งๆเฉยๆเนี่ย เฉยแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเป็นบ่อยไหม เนี่ยลักษณะพระพุทธเจ้าจะไม่มีอาการในลักษณะนี้เป็นต้น เรียกพุทธญาณ18เนี่ยเราก็นอบน้อมพระพุทธเจ้าไป ทีนี้งั้นคำว่าอรหังในบทแรกเนี่ย อรหังบทที่สองแปลว่าทำลายข้าศึกคือกิเลส กิเลสชื่อว่าข้าศึก กิเลสนี่ชื่อว่าข้าศึกนะ เพราะว่า เป็นเหตุให้หมู่สัตว์ทั้งหลายประพฤติแต่เรื่องวิบัติเรื่องเสียหายแต่พระพุทธเจ้านั้นทรงประหารกิเลสได้ด้วยปัญญาในอรหัตมรรคจึงได้นามว่าอรหัง มาจากคำว่า ยาสมาราคาทิสังคาตาสเพปีอารโยหตา ปัญญาสเทนานาเทนาตัสมาปี อาระ อรหัมมโตบอกว่าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นนาถะเป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ทั้งหลายทรงทำลายข้าศึกทั้งปวงกล่าวคือกิเลสมีราคะเป็นต้น เราก็ไล่ไปว่าพระพุทธเจ้าทำลายราคะนะคือฆ่านะ อรหัตมรรคหรือก็ดีมรรคทุกระดับที่เกิดขึ้นในกระแสขันธ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นประหารทำลาย ความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นเหล่านี้ให้หมดสิ้นจากขันธสันดาน ฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นจึงได้นามว่าอรหัง ฉะนั้นพอเราระลึกถึงคำว่าอรหังเนี่ยให้เรารู้สึกว่า พระพุทธเจ้านั้นหักหรือทำลาย กิเลสทุกหมู่เหล่าด้วยกำลังของปัญญาในอรหัตมรรคเป็นต้นได้หมดสิ้นแล้ว เมื่อระลึกอย่างนี้ก็รู้สึกชื่นใจ ว่าเรา จะฝึกฝนพัฒนาตนเองให้เป็นพระอรหันต์ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงได้เนี่ย ถ้าระลึกอย่างนี้จิตใจก็จะเกิดปราโมทย์ปีติ ปัสสัทธิสุขและก็สมาธิขึ้นมา เวลาท่องพุทธคุณเหล่านี้แล้วจิตใจก็ต้องแช่มชื่นและเบิกบาน แล้วก็เกิดกำลังใจขึ้นมาว่าเราได้นำความคิดของเราศรัทธาของเราเนี่ยไปแนบชิดในคุณของพระเจ้า เพียรประคองจิตของตนเองให้ตั้งมั่นในคุณของพระเจ้าสติที่ตั้งระลึกมั่นอยู่ในคุณของพระเจ้าสมาธิตั้งมั่นปัญญาที่ไปรู้ในคุณของพระเจ้า เราจะบ่มสัตทินรีวิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ทั้งหลายเหล่านี้ให้เจริญไพบูลย์พิญโยภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อจะได้เป็นปัจจัยแก่การประชุมในอรหัตอริยมรรคอริยผลให้ได้ เราจะพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ให้ได้ว่างั้นเถอะระลึกอย่างเนี้ยก็เกิดกำลังใจเกิดความชื่นใจว่าเราพ้นจากอันตรายแน่นอน อุปสรรคอันตรายทั้งหลายเนี่ยต้องไม่เบียดเบียนเราแน่เพราะเราได้ระลึกถึงคุณของพระเจ้า พระเจ้ากำลัง มองมาที่เราอยู่เราอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้านะ ในขณะที่สติสัมปชัญญะของเราระลึกถึงคุณของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องอย่างติดต่อต่อเนื่องแปลว่าตอนนั้นเราอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้า และพระเจ้ากำลังคุ้มครองเราอยู่ แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ระลึกหรือไม่นึกหรือไม่เข้าใจในคุณของพระเจ้าแปลว่าเราเนี่ยอยู่ไกล จากพระเจ้าก็ในขณะใดที่เรา อยู่กับกิเลส ราคะความกำหนัดโทสะความโกรธและโมหะความหลงแปลว่าตอนนั้นเราอยู่ใกล้กิเลส เมื่อเราอยู่ใกล้กับกิเลสหรืออยู่กับกิเลสไม่ได้ประหารกิเลสแม้แต่ทางประหารเป็นต้นก็ไม่ได้ประหาร วิขำพนะก็ยังไม่ได้ข่มได้ นั้นชื่อว่าเรานั้นอยู่ไกล อยู่ไกลอยู่ไกลจากพระเจ้าแต่อยู่ใกล้กิเลส แปลว่าพระเจ้า ไม่เห็นเรา เราก็ไม่เห็นพระเจ้า ถ้าท่านทั้งหลายปรารถนาจะอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้า จงระลึกถึงคุณของพระเจ้าด้วยศรัทธาด้วยความเพียรด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญา แล้วจะมีจิตตั้งมั่นในความที่ว่าพระเจ้านั้นทำลายกิเลส ทำลายกิเลสทำลายข้าศึก ราคะความกำหนัดเป็นข้าศึกของสัตว์โลกทำลายนั่นเอง คำว่าข้าศึกนี่แปลว่ามาเพื่อทำลายกระแสชีวิตของหมู่สัตว์โดยเฉพาะนะ เอาเวลาราคะเกิดในใจโทสะเกิดในใจโมหะเกิดในใจมันทำลายไหม ทำลายเลยทำลายกระแสชีวิตนี้ ทำให้กระแสชีวิตเนี้ยเสียหายวิบัติเมื่อราคะโทสะโมหะเกิดในจิตเป็นมโนทุจริต ผลักออกมาทางการกระทำเป็นกายทุจริตพูดออกมาเป็นวจีทุจริตแปลว่าเราถูกข้าศึกเนี่ย ห้ำหั่นแล้วเบียดเบียนแล้วอย่างนี้เป็นต้นไฟคือราคะโทสะโมหะก็เผาหล่นงี้เป็นต้นนี่ในความหมายที่สอง